สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบมาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้ในวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม มื้อนี้จะเอาตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับ ก่อนเลขสิออกตอนแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เป็นตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์นะครับ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องครับ ก็บ่ได้เว้าพญานะครับ เพราะว่าเพิ่นให้มาอย่างด่วนนะครับ คุณยายเพิ่นได้เอามาให้นะครับ มื้อนี้ดอลลาร์ไปส่งปู่อยู่อุดรนะครับ พี่น้องก็กลับมานะครับ คุณยายเพิ่นได้เอาฝากไว้ให้นะครับ เพราะว่าดอลลาร์บ่อยู่นะครับ เพิ่นมาหาตั้งแต่เช้าพุ้นนะ ดอลลาร์ก็เพิ่งกลับมาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ฝากตัวเลขมาให้ นี่ครับผม ของปู่สำนักสงฆ์ เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งแบบเร็วๆ เลยนะครับผม เพราะว่ามันมาอย่างด่วนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง ตัวเก่าของเพิ่นนะครับ อยู่ข้างเทิงนะครับ ส่วนวงกลมอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นตัวเพิ่มเติมที่คุณยายนะครับ เพิ่นเอามาส่ง แล้วเพิ่นบอกให้ฟังว่าปู่เพิ่นเน้นตัวนี้ละว่าซั่นนะครับ เดี๋ยวสิให้ฟังเสียงคุณยายไปนำกัน เพราะว่ากลับมาฮอดแล้วดอลลาร์ก็ได้โทรไปสอบถามคุณยายเนาะพี่น้องนะครับ ว่าเป็นจังไดแล้วคุณยายเพิ่นติดธุระเพิ่นเลยฟ้าวกลับ ดอลลาร์ก็เพิ่งจะกลับมาจากไปส่งปู่ที่เพิ่นมาบุญกฐินอยู่บ้านนะครับ พี่น้อง ไปส่งอยู่ในตัวเมืองอุดรธานีนะครับ เป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดสกลนครกับจังหวัดอุดรเนาะพี่น้อง บ้านของดอลลาร์นะครับ นี่ครับผม จังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวสิให้ฟังเสียงคุณยายจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคุณยายเพิ่นก่อนนะครับผม
70 71 อะละ กลับเอา
70 กับ 71 บ่ครับ
จ้า จ้า
อ๋อ เพิ่นให้สองตัวเนาะครับเนาะ โค้งสุดท้าย
จ้า
ครับ ครับผมครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ หลังจากที่ฟังเสียงคุณยายแล้วนี่นะครับ เพราะว่าเพิ่นฟ้าวนะครับ พี่น้อง เพิ่นฟ้าวไปเฮ็ดงาน เพิ่นเป็นคล้ายๆ ว่าเป็น อสม. นำนะครับ คุณยายเพิ่นก็เฮ็ดเกี่ยวกับงานสังคมนะครับ ว่าไปเฝ้ายาม เพิ่นว่าไปหยังล่ะ ไปเฝ้ายาม เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ อยู่อนามัยนะครับ พี่น้อง เพิ่นก็เลยเว้าได้แค่นิดเดียว เว้าสั้นๆ นะครับ ดอลลาร์โทรไปถามเพิ่น อยากได้ยินจากปากเพิ่นนำ เพราะว่าเพิ่นเอามาส่งแล้วดอลลาร์บ่อยู่นะครับ จังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งก็แล้วกันนะครับผม นี่คือตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์นะครับ ตัวเน้นตอนเช้าของมื้อนี้นะครับ พี่น้อง คือ 17 กับ 07 เพิ่นซื้อกลับไปกลับมานะพี่น้องเนาะนะครับ บ่ฮู้ว่าบนหรือล่าง แต่เพิ่นบอกว่าทั้งบนทั้งล่างหั่นล่ะนะครับ ก็พิจารณาเบิ่งเอาก็แล้วกันนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้แหละพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผู้ทุกคนโชคดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บทพยาบ่มีนะครับ <laughs> มาแบบเปล่าๆ ครับ โชคดีรวยๆ เฮงๆ กันคู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ